สวัสดีครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับในโครงการของ
ครับ
FTI
ครับ
China Connect นะฮะซึ่งเราจะเป็นโครงการในการที่จะอัปเดตความรู้นะฮะให้กับผู้ประกอบการให้กับคนที่อยากจะทำอาชีพเสริม หรือว่าอยากจะส่งสินค้าเนี่ยไปยังประเทศจีน ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่เติบโตขึ้นอย่างมาก ทีนี้ถ้าไปเดี๋ยวลองมองดูเนี่ยมันมี 2 มุมมุมหนึ่งก็คือของจีนตอนนี้ก็ส่งมาขายในไทยเนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าสินค้าที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยถึงบางครั้งเนี่ยจะเป็นสินค้ายุโรปหรืออเมริกาเองก็ตามก็ Make in China เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่เขาส่งมาขายเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่จะเป็นของในกลุ่มพวกไฮเทคพวก IT เป็นส่วนใหญ่นะฮะทีนี้ในมุมหนึ่งเนี่ยที่เขาสนใจสินค้าในประเทศไทยเนี่ยก็จะสนใจสินค้าที่มีความละเอียดอ่อนมากขึ้น เช่นอาจจะเป็นพวกกลุ่มของอาหาร เสื้อผ้า หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของเครื่องสำอาง ทางนั้นก็มีความต้องการในตลาดในสินค้ากลุ่มนี้เยอะมากเช่นเดียวกัน ทีนี้ลองมองว่าสินค้าของเขาเนี่ยเป็นเครื่องบินเนี่ยบินมาใช่ไหมฮะเขาเอาของมาขายบ้านแล้วแล้วตอนจะบินกลับตรงนี้เนี่ยที่จริงถ้าเราสามารถที่จะนำสินค้าทำให้เขาเกิดความสนใจ หรือว่าให้เขารู้จักเรามากขึ้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะนำสินค้าเนี่ยไปจำหน่ายในอย่างประเทศเขาเนี่ยได้มากขึ้น ก็เรียกได้ว่าลดการขาดดุลทางการค้าได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับสินค้าใหม่ๆที่จะผลิตในบ้านเรานะฮะทีนี้ผมขออนุญาตพูดถึงสินค้าในบ้านเรา มันมีอะไรบ้างที่ทำให้เขาเกิดความสนใจนะฮะก็คือคนจีนเนี่ยเขาสนใจเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยเขารู้ว่ามันมีความประณีตจริงๆแล้ว Made in Thailand เนี่ยคนไทยไม่ค่อยรู้แต่ต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียญี่ปุ่นแม้แต่ญี่ปุ่นเองก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสินค้าที่เป็น Made in Thailand เขาจะรู้สึกได้ถึงความประณีต อย่างเช่นถ้าพวกกลุ่มของอาหารเนี่ยอย่างในจีนเนี่ยถ้าเป็นนมผงเนี่ยเราจะจำข่าวได้ว่าเขาเคยมีเรื่องของเมลามีน แต่ว่าถ้าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเขาอยากซื้อนมผงเนี่ยถ้าเป็น Made in Thailand เนี่ยเขาจะเกิดความเชื่อถือว่าถ้าเป็นนมผงเนี่ยต้องซื้อ Made in Thailand นะ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะจะเห็นคนใส่แบบกระโปรงยาวๆชุดยาวๆยืนเลือกตรงแถวนมผงกัน ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน เขาจะมีโควต้าในการที่จะซื้อนมผงกลับไป หรือว่าต่อปีเนี่ยที่เขามีโควต้าในการที่จะซื้อของ ปลอดภาษีนะเขาก็จะใช้โควต้าในการซื้ออาหาร หรือว่าพวกกลุ่มเนี่ยแหละนมผงของประเทศไทย จะเห็นว่าตลาดเราเนี่ยใหญ่ แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะรู้ลู่ทางในการที่จะเอาสินค้าเนี่ยไปขายในประเทศจีนได้จำนวนเยอะนะเพราะฉะนั้นหลักสูตร China Connect เราก็เลยมาบอกให้หมดเลยนะครับว่าเราจะไปหาตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบของเราอยากจะไปขายเนี่ยเราไม่มีโรงงานไปขายได้ไหมได้ เราหาสินค้าจากในสภาอุตสาหกรรมเนี่ยทำเป็นแบรนด์ OEM ทำเป็นยี่ห้อเราแล้วเราก็เอาไปขายได้นะเราอยากจะไปที่จีนแล้วเนี่ยเรื่องโลจิสติกเป็นยังไงนะฮะกฎระเบียบภายในเขาเป็นยังไง จะไปหาตลาดที่ไหนหาอินฟลูเอนเซอร์ยังไงทำยังไงให้รายได้น้อยเนี่ยสามารถไปเกาะกลุ่ม แล้วก็พอขายได้ค่อยๆเติบโตได้ เหล่านี้ครับที่จะอยู่ในของFTI China Connect นะฮะที่เป็นหลักสูตรที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้นะครับ ขออนุญาตว่า ส่วนฝากส่วนสุดท้ายว่าทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเราเรียนเนี่ย เรียนเพื่อเอาของไปขายส่วนหนึ่ง แต่ในกรณีว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะทราบว่าบริษัทหลายแห่งเนี่ยก็อยากทำตลาดตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีบุคลากรเนี่ยที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะนำไปขายตรงนี้ได้ ถ้าเกิดท่านเข้ามาเรียนเราจะมี certificate ให้ เพราะฉะนั้นในการที่จะไปสมัครงาน หรือว่าในการที่จะไปอยู่ที่บริษัทไหนหรือองค์กรไหนก็ตาม ท่านสามารถเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่างเครือข่ายในการที่จะเอาสินค้าต่างๆเนี่ยกระจายเชื่อมจากสภาอุตสาหกรรมเรามีครูต่างๆให้อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมเอาของไปขายในจีนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดว่าในตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่น่าสนใจ อยากจะเปิดตลาด อยากจะเปิดกว้าง ให้ตลาดไทยเราเนี่ยเติบโตและขยายมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตชักชวนให้ทุกท่านเนี่ยลองแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับหลักสูตร FTI China Connect นะฮะขอบคุณครับ
ครับ ครับ